ยังยังอย่าซ้อนเนี่ยอย่าซ้อน ซ้อน จะทำก็ถ่ายก็ถ่าย จะภาพก็ถ่าย
เอาละครับเกมในคู่แรกครับ ผมเพิ่งกดเมื่อกี้
เนี่ย นี่ถ้าไม่ดูจะ
แม่นารีรำพึงครับ มากันเยอะเลยฮะ โอ้โหครับยัดเลยครับลูกนี้ครับ นักเตะจากประตูออกมาครับ Somthip ครับ
จำโดน
เวครับให้มาลูกนี้ไม่ดีครับ สมทิพย์ก็เตะทิ้ง ออกไปก่อนครับ ทุ่มเร็วมาเลยครับ เวครับไปครับตักหนึ่งที เป็นตั้นครับ แหมลูกนี้ก็ลั่นไปเองครับ ร่วมใหม่ฮะ
บูบู บูฮาเลีย บูบู
พอใบไม้สระอู
บู บูฮาเลีย บูก็ได้เรียกฮาก็ได้พี่ฮา แล้วแต่นะ
ดูมาครับ คืนหลังกันเลยครับตัวลีครับ นี่ฮะตอนนี้เดฟแล้วมั่วครับ
โอ้
ถ่ายมั่วมากเลยครับ เพราะว่า อย่างนี้แหละครับเล่นอย่างนี้แหละครับ
แซวไปแซวไป
เวกครับ โอ้ โอ้ตากมาต้านไปแล้วมงทิ้งออกมา สามประตูก็ออกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
ใครวะไอ้ตีอ่ะ
ไม่ตรงกรอบครับ ทักทายแล้วครับ เอกครับ ทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วครับ ทุ่มเร็วมาเลยครับ ระวังกันด้วยนะครับ ตอนนี้เดฟครับ
อืม
ตัดมาได้ครับแม่นารีลำพึงครับ แต่ผู้เล่นวันนี้น้อยๆนะ
เป็นงี้ทุกนัดแหละฮะบอก ปกติ
เอาแล้วครับ ยกมาอ้าว บอลยังไม่ออกครับเล่นต่อครับ แล้วก็เตะอัดเลยครับเป็นเตะอุ้มไปครับ โอ้โหเอกครับ แม่ท่านี้ครับ แล้วโดนสวนกลับหรือเปล่า
ว่าแล้ว
อ่าทุ่มมาระวังกันด้วยครับ เป็นลูกทุ่มของนารีลำพึงครับ แม่จังหวะนี้ครับเรียกฟาวได้ครับ
ทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งตัวเลยฮะ ฟรีคิกครับของทางด้านนารีลำพึงครับ ปั่นไม่โค้งมากครับ แม่เตะใหม่ฮะ กำแพงขยับก่อนนกหวีดครับ เฮ้ย คอปแม่ครับคอปครับ เตะทิ้งมาเลยครับ ไปปล่อยบอลตกพื้นไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับโอ้โห ตั้งเตะจากประตูครับเกือบไปครับ
เตะจากพื้นไม่ใช่ เตะจากพื้น ตู่บ้าพื้นทั้งนั้น
อ้าวเล่นยากครับจังหวะนี้ครับ อีโอ้โหรับสบายครับเกือบไปครับ แม่ ก็เกม ดูเหนื่อยๆทั้งคู่นะครับ เปลี่ยนมาทางขวาครับ เปิดมาแล้วเอาละแม่บอลตกใส่หลังนะครับเกือบ เกือบได้เหมือนกันครับสมพิษครับ มองแล้ว เปิดมาลูกนี้ไม่ดีครับออกหลังไม่เลยครับ บู ไหลบอลยาวครับแหมไม่ถึงเพื่อนครับ ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับทางด้านสมพิษครับ ไม่อยากได้ครับ บู แล้วตักมาอีกทีโหม่งตั้ง หล่นไปหน่อยครับแต่บอลยังไม่ออกนะครับเล่นต่อครับเอาฮะ อ้าวไปแล้วครับครูเอก หลงสวยครับแล้วให้ นั่นแหละฮะไปครับทางขวาโอ้มองแล้ว เฮ้ยโอ้ย แม่ใช้ไหล่เซฟนะครับเจ้าคอปครับบอกมือไม่ต้องนะไหล่พอครับ <laughs> เอาครับขยับตัวผู้เล่นครับ ส่งมาลงมาครับ โอ้โหลองทิ้งลูกนี้ไปไกลเลยครับ เว้ยครับต่อสั้นๆนะ แต่ต่อบอลกันดีครับ ชมไม่ได้นะฮะ ชมแล้วก็พังครับ แตะมาแล้ว บอลออกไปแล้วครับตั้งแต่จากประตูออกมาเลยครับ เย่ครับตีทางขวาครับ สวยงามครับตามท้องเรื่องแล้วเหยียบบอล ดีดมาลูกนี้ไม่ได้ครับมู มัด ตอนนี้เดฟว้าว skill ครับ skill ครับอย่างนี้แหละฮะ อ่าพี่บอลครับแจ้งมาแล้วครับโอ้สวยงามครับขวา โอ้โห สกิลมาเลยครับ ไปไม่ได้ก็ตั้งกันใหม่ครับนายลำพึงครับ ยังไปเตะมุมอยู่ครับ
ไม่มี
แต่ตัวตัวเปลี่ยนของนารีลำพึงไม่มีนะครับ ตับก่อนนะ ตับตับแล้วแม่ แน่นไปหมดเลยครับของทิพย์ครับ มาตรงกลางครับ
ใช่ชื่อสิง
ไม่ไม่ได้ครับ ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับ สิบนาทีผ่านครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ก็ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์นะสกอร์ไม่มีเลยครับ ตอนนี้เดฟครับ อ้าวปล่อยมาได้ไงครับ แล้วลั่นอีกครับแม่จังหวะบอลแรกครับ ไปทิ้งออกมาสวยเลยครับ ดูเอกออกมาเร็วมาเลยครับ สวยครับยิงโอ้โห แม่เข้าคานครับ จังหวะจบครับก็ยังไม่คมพอครับ
อืม เหนื่อยด้วยเหนื่อยมากด้วยแต่สนุก
อ้าวมัดครับขวา โอ้โหปาดไปชนคานครับ แม่เกือบไปครับ ถูกใจมาเลยครับ ตอนนี้เบสบอกแฮนด์บอลนะไม่แฮนด์ครับ โอ้ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ อ้าวสวนกลับมาแล้วครับ เริ่มเหนื่อยนะครับนารีลำพึงครับ ศีล ได้ไหมตุ้ม เอาครับ เตะมุมอีกครั้งครับ อ้าวลั่นไปแล้วครับแต่ยังมีตัวครับ แต่มีวาลีมาดักได้ดีครับ โอ้ จ่ายยัดมาก็ไม่ดีครับ บอลยังไม่ออกด้วยครับ โอ้โห แม่บทไม่ลงครับ หกนาทีสุดท้ายครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ อีกทีครับของ Somthip ครับ เดฟ คือหลังมาเลยครับบู สิน ให้มาเอาแล้ว ผู้สินว่ายังไงครับตั้งใจจะประตูครับ เอาครับ เวครับ ขวา ยัดมาลูกนี้แม่ยังมีตัวบล็อกครับ โหลเทปหนึ่งสองสาม
เงียบไปแล้ว
แดนชาโด ฟุตโกสามช่า
ผู้เอกครับให้มาไม่ได้ครับ ตอนนี้เดฟ จอนนี่เดฟครับ หาทางขวาครับ ยัดมา ยิงลูกนี้ก็ติดครับ เอาแล้วครับ ดีดมาสวยเลยแล้วแปร ผู้เอกขวายิงยัดลูกนี้ข้ามคานครับ
ลุงไม่ไหวแล้วลุงลุงไม่ไหวแล้วลุง
อ่าตอนนี้เดฟบอกไม่ไหวแล้วนะฮะ มาทางซ้ายครับ บอลยังไม่ออกเล่นต่อครับ ตรงกลางมาครับ อ้าววัด ให้มาโล่งๆช้าไปแล้วครับ โอ้โหแล้วก็ผ่านหน้าประตูไปเฉยเลยครับ
โบโกสามชา
เฮ้ย ถามออกไปเองครับ ผมคืนหลังมาเลยครับ สองนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ตามช่องมาแล้วยิงลูกนี้ยังติดครับ อ้าวยังดักได้ครับแล้วยังไงครับ โอ้ เอกครับ เสียมาทางซ้ายเลยครับโอ ให้มา
เสียงไม่มี
ฮัลโหลฮัลโหล โอโอ โอ้โหยัดเข้าไปลูกนี้ครับ ยังเป็น ยังไงฮะหลุด เตะมุมครับ บู เสียงหนีมาสวยครับมัด แหวก ตามช่องมาโอ้โหสวยแล้วนะครับแม่บอลมันแรงไปหน่อยครับ แล้วคืนลูกนี้ก็เสียไปอีกครับ เอาฮะ
แบงค์ บราโว พี่โกสามช่า
แต่สั้นๆมาครับ ยังไม่มีสกอร์เลยครับ สวยงามนะขนาดเส้นมา โอ้โห มา ยังไงครับเวลาในสนามตอนนี้หมดแล้วด้วยครับ แต่ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่ง